เดี๋ยว วันนี้ให้ดูกับดัก กับดักฟีโรโมนล่อด้วงงวงมันเทศครับ นี่อันนี้ใช้ถุงมัน <laughs> ตัว ตัวที่ใช้ดัก เป็นฟีโรโมนถุงมัน นี่มันก็จะตกลงในถังมีแป้งมันลอยอยู่เพียบเลย จุกจิกจุกจิกจุกจิก ใช่ทั้งนั้นเลยครับ จะเป็นด้วงงวงตัวผู้ที่บินมา นี่ นี่ ประมาณหกโมงครึ่งหกโมงเย็นนะครับ สิบแปดสามศูนย์ถึง ยี่สิบ ศูนย์ศูนย์ มันจะบินมาเพียบเลย นี่ดักไว้ทิ้งไว้ค้างคืน ได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูตัวดัก เต็มๆ เป็นแผ่นเอ่อฟิวเจอร์บอร์ดเอามาตัด เสียบ เป็นช่องใส่ถัง ด้านข้างทาด้านข้างถังถังนะครับด้านข้างถังจะทาไอ้น้ำมันมะกอก แล้วก็ด้านล่างก็โรยแป้ง ไว้ คือดักเก็บแต่ถ้าใส่น้ำ ถ้าใส่น้ำนี่ แมงตกลงไปมัน มันจมน้ำตายครับ <laughs> ก็ดีไม่ ไม่ฆ่าสัตว์ก็เลย ต้องดักเก็บเอาไปทิ้งข้างที่อื่น ทิ้งใส่กระป๋อง นี่อยู่ข้างใน ให้ดูเยอะเยอะเยอะเลย ซูมให้ดูครับ เยอะไหมครับ <laughs> เท่านี้แหละครับ